สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกิฟต์นะคะในรายวิชาศิลปะค่ะ วงเล็บดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยจำได้ไหมเอ่ยว่าเรียนอะไรกันไปบ้างคะอ่าเราเรียนเรื่องการกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ การกำเนิดเสียงเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแบบเลยคือ การกำเนิดเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่นรถไฟ เสียงรถเมล์นะคะ หรือว่าเสียงนาฬิกาปลุกก็ตามต่อมาคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เช่นเสียงฝนตก เสียงฟ้าร้อง หรือเสียงสัตว์ประเภทต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคุณลักษณะของเสียงกันค่ะ อ่ะ เราไปดูกันว่าคุณลักษณะของเสียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณลักษณะของเสียงคือเสียงที่เราเนี่ยได้ยินอยู่รอบๆตัวนะคะ ซึ่งเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกัน ก็จะมีเสียงดัง เสียงเบา เสียงสั้น เสียงยาวนะคะ เสียงแหลมหรือเสียงสูง และเสียงทุ้มหรือว่าเสียงต่ำนั่นเองนะคะ ซึ่งเสียงแต่ละประเภทเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกแตกต่างกันออกไป ทีนี้เราไปดูกันว่าเสียงแต่ละประเภทเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะ อันแรกเลยคือเสียงดังและเสียงเบานั่นเองค่ะ เสียงดังอย่างเช่นเสียงตะโกนหรือเสียงเครื่องบินนะคะ เสียงสองเสียงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเสียงดังนั่นเอง ตรงกันข้ามกับเสียงดังก็คือเสียงอะไรเอ่ย อ่ะ เสียงเบานั่นเองนะคะ เสียงเบาก็จะมีเสียงกระซิบ เสียง เสียงลมนั่นเองที่เป็นเสียงเบาที่เราไม่ค่อยได้ยินนะคะ ต่อมา อ่ะ คือลักษณะเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ ลักษณะเสียงสั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะเสียงที่มีจังหวะสั้น อย่างเช่นครูมีไม้สองอันเนี่ยเอามาเคาะกัน อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะของเสียงสั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเสียงยาวจะเป็นลักษณะเสียงที่มีการลากเสียงออกไป อย่างเช่นครูมีรอบๆตัวเลย มีหม้อนักเรียนมีหม้อไหมคะ แล้วก็เอามากระทบกัน อ่า จะเป็นเสียงที่มีลักษณะการลากยาวออกไปนะคะ คือเสียงสั้นและเสียงยาวที่แตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าลักษณะของตัวอย่างที่ครูให้ดูอันแรกเลยคือเสียงอะไรคะ เสียงเคาะประตู เสียงเคาะประตูเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเสียงสั้นนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะคือเสียงหยดน้ำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเสียงสั้นนะคะ เราไปฟังกันว่าเป็นยังไง อ่ะ ต่อมานะคะในลักษณะของเสียงยาว คล้ายๆกับที่ครูตีหม้อเมื่อกี้นี้เลย ก็คือเสียงยาวเนี่ยจะเป็นเสียงที่มีการลากเสียงออกไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างก็คืออะไรเอ่ย เสียงระฆังนะคะ ที่นักเรียนตี อ่า ใครเคยได้ยินที่เวลาเราไปตีที่วัดอย่างนี้นะคะ อ่า ลองไปฟังกันดูนะ อ่าเห็นไหมคะว่าลักษณะของเสียงยาวเนี่ยจะเป็นการลากเสียงที่กว้างออกไปนั่นเองนะคะ ต่อมาคือเสียงนาฬิกาปลุกค่ะ อืมต่อมานะคะคือลักษณะเสียงสั้นและเสียงยาวของเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะ เสียงสั้นของเครื่องดนตรีที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือกรับนะคะอ่าลองไปฟังกันดูว่าเสียงกรับเนี่ยเป็นเสียงสั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่าเสียงสั้นแบบที่สองก็คือเสียงกรองนะคะ ต่อมาคือลักษณะเสียงยาวของเครื่องดนตรีนะคะ ที่ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนก็คือเสียงฉาบนั่นเองค่ะ ต่อมาคือเสียงโหม่งนะคะ อ่า ความแตกต่างของเสียงสั้นกับเสียงยาวนักเรียนคงจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ต่อมานะคะคือเสียงทุ้มแล้วก็เสียงแหลมนะคะ เสียงทุ้มเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเสียงก้องก้องกังวานคล้ายๆเสียงผู้ชายนะคะ หรือนักเรียนได้ยินเสียงคุณพ่อพูดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเสียงค่อนข้างทุ้มนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงแหลมเนี่ยลองจินตนาการถึงเสียงคุณแม่ดูนะคะ หรือว่าเสียงเพื่อนผู้หญิงนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นเสียงแหลมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเสียงทุ้มกันเลยนะคะ อันแรกคือเสียงเดาะลูกบอลนั่นเองค่ะ ต่อมาอันที่สองคือเสียงตีกลองนะคะ อ่ะอันนี้คือลักษณะของเสียงทุ้มนะคะ ต่อมาคือลักษณะของเสียงแหลมนะคะ ลักษณะของเสียงแหลมเนี่ย อันแรกที่ครูจะเอามาให้ฟังก็คือเสียงอะไรเอ่ย เสียงแตรรถนะคะ อ่า ต่อมาคือเสียงนกหวีดนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นตำรวจก็จะอาจจะได้ยินมาบ้างเนาะ เสียงนกหวีดนะคะ อ่า ต่อมาคือลักษณะเสียงทุ้มและเสียงแหลมของเครื่องดนตรีนะคะ อันแรกเลยลักษณะเสียงทุ้มก็คือระนาดทุ้มนะคะ ลองไปฟังกันว่าระนาดทุ้มเนี่ยมีลักษณะเสียงทุ้มจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่า ตัวอย่างที่สองของเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเสียงทุ้มก็คือเสียงซออู้ค่ะ อ่า หมดเสียงทุ้มแล้วต้องต่อไปต้องเป็นอะไรเอ่ย อ่า เป็นลักษณะของเสียงแหลมนั่นเองนะคะ เสียงแหลมเนี่ยก็คือระนาดเอกค่ะ อ่าอีกอันนึงนะคะก็คือเสียงซอด้วงนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้พอจะแยกออกหรือยังคะว่าลักษณะเสียงทุ้มและเสียงแหลมเนี่ยแตกต่างกันยังไง ทีนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะว่าทำยังไงนั่นเองนะคะครูจะมีรูปภาพให้นักเรียนอยู่นะคะ หลายรูปเลยในแบบฝึกหัด ทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยดูลักษณะของรูปภาพนะคะ แล้วก็ให้ตอบมาว่าลักษณะของรูปภาพเนี่ยเป็นลักษณะเสียงเบาหรือว่าเสียงดังนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่ารูปที่ครูกำหนดให้เนี่ยเป็นลักษณะเสียงเบา ให้นักเรียนระบายสีรูปพระอาทิตย์เป็นสีฟ้าค่ะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าลักษณะเสียงเนี่ยเป็นเสียงดัง ให้นักเรียนระบายรูปพระอาทิตย์เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปแรกคือรูปอะไรเอ่ยคะ รูปไก่ขันนะคะ ไก่ขันเนี่ยจะมีลักษณะเสียงดังหรือเสียงเบาคะอ่าลองคิดกันดู ถ้านักเรียนคิดว่าลักษณะไก่ขันเนี่ยเสียงไก่ขันเป็นเสียงเบา ให้นักเรียนระบายสีฟ้าลงพระอาทิตย์นะคะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าลักษณะเสียงไก่ขันเนี่ยเป็นเสียงดัง ให้นักเรียนระบายสีแดงนะคะ เมื่อนักเรียนทำครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนตกแต่งระบายสีใบงานให้สวยงาม จากนั้นถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ ลงอัลบั้มให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูกิฟจะเข้าไปตรวจนะคะ สุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เปิดเทอมเจอกันนะคะ บ๊ายบาย